สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ใน map ที่มีชื่อว่าเอาชีวิตรอด 7 วันนะ เราจะรับบทเป็นทหารนะครับ ทหารถูกทิ้งในป่านะ แล้วก็ต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นะครับ ก่อนอื่นก็ อะไรครับเนี่ย งานฝีมือ น่าจะเกี่ยวกับ craft ของนะ เริ่มต้นมาผมก็จะมีขวานไม้ ชมคืออะไร ชมอ๋อ นี่เองครับ วันที่1เอาชีวิตรอด 7 วันนะ รู้สึกว่ากลางคืนจะมาในอีก 4 นาที 12 วินาทีอะ เดี๋ยวสักหน่อยโอเคเรามีปืนก๊อกนะ มีขวานมีดูเวลาแล้วก็ปืนก๊อกโอเคไป เริ่มต้นเราก็ไปตัดไม้ก่อนนะ เอาชีวิตรอดวันที่1อะ วิ่งเร็วได้มาดูสักหน่อยเชาะโป๊ก โป๊ก โป๊กเข้าไป ต้นไม้มันแข็งเหลือเกินนะเรียบร้อย กดเก็บของตัว F อือฮึ อือฮึ อะไรฮะเนี่ย อ๋อหินโอเคเก็บหินได้ น่าจะเป็นแครอทนะ กดคลิกคลิกคลิก โอเคแครอท ยังไงสิเขานำทางผมไปไหนเนี่ย อ่าฮะ อันนี้อะไรเนี่ย น่าจะเป็นต้นไม้นะฮะ เก็บ เฮ้ยเจอกวางเจอกวางยิงปุ๊บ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 เป่ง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 โอ้ยยิงมันมากเลยอะเรียบร้อยนี่ผมได้เนื้อมาด้วยนะเก็บฮะเก็บ เนื้อกวางกระดูก โอเคไปไหนต่อฮะ ตามคำแนะนำเขาให้เรากลับไปที่ฐานแล้วนะอ๋อผมได้เนื้อกวางปรุงสุกมาแล้วนะ ครับของซะหน่อยฮะ ครับครับ ผมมีไม้เหรอเอาเดี๋ยวเราเป็น เดี๋ยวผมเอาแคมป์ไฟก่อนแล้วกันนะ ชีวิตสำคัญมากฮะถ้าไม่มีไฟนี่อยู่ไม่ได้นะ ใช้ไม้4แล้วก็หิน9โอเคเราไปหาก่อนนะ Let's go let's go เวลาอีก2นาที รีบหารีบหานะ ช่วงนี้เราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นะ ผมไม่รู้ว่ากลางคืนเราจะเจออะไรกันบ้างนะคุณผู้ชม โอเคตอนนี้ผมได้เรียบร้อยนะ ไฟแคมป์ และอ้าว ยังไงสิมี cutscene นะ รู้สึกว่ากลางป่านี่จะมีปีศาจนะเหลือเวลาอีก53วินาที แคมป์ไฟแคมป์ไฟนี่แคมป์ไฟเหรอ แคมป์ไฟผมจะวางไว้ ตรงไหนดีอะ ตรงนี้แล้วกันนะโอเค แคมป์ไฟ แล้วตัวผมหิวอะ แครอทแครอทแครอทกิน มาคุณผู้ชม ตอนนี้เป็นเวลากลางคืนแล้วนะ ปิดบ้านก่อนแล้วกันนะอ้าวเดี๋ยวเปิดก่อนเปิดก่อนเปิดก่อนขอเข้าไปก่อน ผมรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยเลย เนื้อกวางเนื้อกวาง กินกิน เฮ้ยยังไงสิเพื่อนเฮ้ยเพื่อนขึ้นไปได้ไงอ่ะ เราต้องรอดกลางคืนแรกเป็นเวลา3 นาทีมั้ง เดี๋ยวขึ้นไปก่อนนะอ๋อเพื่อนสร้างบันได อ้าวโอเค เอ้ย รู้สึกว่าอยู่ที่สูงไว้ดีกว่าแล้วกันนะฮะ ไหนดูหน่อยสิ อ้าวแคมป์ไฟผมหายแสดงว่าเพื่อนย้ายนะ ผมว่าเดี๋ยวถ้าตอนเช้าเนี่ยผมจะ สร้างแคมป์ไฟรอบๆบ้านเลยนะคือมันมืดมากเลยอะ ตอนนี้เราก็ต้องเอาชีวิตรอดกันนะ2 นาทีฮะ ยังไงสิเพื่อนๆผมก็เล่นมา4 คนนะ คืนแรกก็ไม่มีอะไรนะ สบายๆอะ หลังคาปีนได้ไหมโอ้ปีนได้ปีนได้ปีนได้ มาผมจะอยู่สูงไว้ก่อนนะ เนี่ยมันมืดมากเลยเฮ้ยเพื่อนเพื่อน เพื่อนกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเพื่อนอย่าห้าวเราไม่รู้ว่ากลางคืนเราจะเจออะไรบ้างนะ ตอนนี้มันมืดมากเลยคุณผู้ชม เพื่อนแล้วก็ไปเฉาะไม้นะ เราก็คุ้มกันเพื่อนไปก่อนนะ เราอย่าให้เพื่อนตุยนะ ยังไงต่อยังไงต่อ คืนแรกผมไม่เจออะไรเลยนะ ไม่เจอดีแล้วผมไม่อยากเจออะ รู้สึกว่าเพื่อน เพื่อนเขาจะสื่อว่าอ่ะเฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ยโหสยองว่ะ เพื่อนเขาจะสื่อว่าเราต้องอยู่ที่สูงใช่ไหมโอเคโอเคเข้าใจแล้วเพื่อนรับทราบรับทราบ โอ้ยตัวอะไรวะเนี่ยตัวยังเนี่ย คุณผู้ชมตัวอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยยังหลอนอ่ะ ไอ้ตัวอะไรตัวอะไรปีศาจเหรอ โอเคเอ้ยยิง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 ซึกยิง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 แม่งเลย หมดแม็กหมดแม็กหมดแม็ก เพื่อนเพื่อนขึ้นมาสิ โอ้ย แอบน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ เหลือเวลาอีก30 วินาทีนะโอเคสิ่งที่ผมจะทำหลังจากเช้าก็คือตัดไม้ แล้วก็ หาอาหารหรือเปล่านะเฮ้ยผมมีผ้าเป็นแผลว่ะเก็บไว้ก่อนนะอ่าฮะเฮ้ยอะไรเนี่ย น่าจะเป็นของสวมใส่นะตอนนี้ผมไม่มีอะไรเลย ไปทำเวลาทำเวลา มาตัดไม้ก่อนเลย ตอนนี้ผมเริ่มรู้แนวทางในการเอาชีวิตรอดแล้วนะ ตอนนี้ผมต้องการแคมป์ไฟจำนวนมากเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยมีบ้านคนมีบ้านคน ไปแล้วไปแล้ว อือฮึขอให้เจอของดีๆนะ เก็บไว้ก่อน เจออะไรอ่ะ โอ้ยอาหารกระป๋องเก็บสิจ๊ะ กด มันคืออะไรอะผมไม่รู้นะกระจกเหรอกระจกเอ้ยอะไรวะเนี่ย ผมไม่รู้มันคืออะไรอะ ลองเก็บดูแล้วกันนะฮะ อ๋อเบอร์รี่ กินได้ไหมเบอร์รี่ เดี๋ยวผมลองกินดูนะ เงียบเงียบโอ้กินได้ครับกินได้ เฮ้ยคุ้มอยู่นะ เบอร์รี่เดี๋ยวผมจะเก็บไปเยอะๆเลย กด เฮ้ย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 อะไรวะเนี่ยโอ้โหหมีมาจากไหนวะยิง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 โอ้วิ่งแล้ววิ่งเลยจ้าโอ้ย อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาโอ้โห เรียบร้อยครับตกใจเลยเมื่อกี้เนี้ยอยู่หน้าจอก็แดงฮะ มีหมีด้วยเหรอ เก็บ เก็บโอ้โหเจอหมีด้วย แค่เอาชีวิตก็รอดก็ยากอยู่แล้วยังจะมาเจอหมีเฮ้ยกวางกวางเก็บไว้แครอทแครอท ฮัลโหล ผมคือนักล่ายิงปุ๊บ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 ยิงหมดยิงหมดแม็ก ขอโทษด้วยนะกวาง ผมก็ไม่อยากทำหรอกนะแต่ว่าผมก็ต้องมีชีวิตรอดต่อไปนะฮะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนสร้างบ้านโอ้ แจมแจมแจม แล้วบันไดอยู่ไหนแล้วเพื่อน บันไดบันไดบันไดเวลาผมจะขึ้นเนี่ยผมจะขึ้นยังไงเนี่ย ฮัลโหล อ้าวขึ้นไงวะเนี่ย เดี๋ยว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 ซ้อมก่อนนะ เดี๋ยวปีศาจมาแล้วผมเข้าไม่ได้อะอ๋อ โอเคเพื่อน ประมาณนี้นะ เอาอะไรที่ผมไม่ใช้เก็บเก็บเก็บ เก็บ เนื้อ เนื้อเอาไปกินนะ ตอนนี้เหลือเวลาอีก39วินาทีฮะ จะกลางคืนแล้วนะ มาแล้วเว้ย เดี๋ยวกินเนื้อกันนะ เงียบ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  ปีศาจอะไรผมก็เจอแค่คืนแรกคืนเดียวนะ ไม่แน่คืนต่อมามันอาจจะมีเยอะก็ได้นะ เนื้อหมีปรุงสุก โอ้โหมืดตึบเลยเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนยิงอะไรเพื่อนยิงอะไร เฮ้ยเพื่อนเอาฟาร์มัสมาจากไหนวะ ทำไมผมมีแค่ปืนพกกากๆโอ้ยเจอโอ้ตัวอะไรวะเนี่ยยิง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  น่ากลัวจัด อย่านะอย่าเข้ามานะ เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฟดับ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  ไฟไปไหน เพื่อนย้ายไฟหรือว่าไฟมันดับวะโอ้มืดตึ๊บเลยโอ้ยอย่าทำงี้สิเพื่อน ย้ายกองไฟเมื่อกี้ใจวูบเลยอะ เหลือเวลาอีก38วินาทีนะ วันที่2กำลังจะผ่านพ้นไป โอเคเรียบร้อยฮะเราจะไม่ช้านะรอบนี้ผมต้องการ ผมต้องการ ไฟแคมป์เป็นอย่างมากเพราะว่ามันมืดเกินนะฮะ ไฟแคมป์ เอาตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้หนึ่งเพราะมันมืดมาก แล้วก็ไฟแคมป์ ตรงนี้ตรงนี้ ผมจะวางไว้รอบๆบ้านนะ โอเคฮะ มา เหลือเวลา 30 วินาทีนะฮะ ระหว่างนี้เราก็กินเบอร์รี่ไปนะ โอเคสวยนะ เพราะว่า ตอนนี้ผมก็คราฟกองไฟมาแล้วนะ หนึ่ง สอง ค่อยมองเห็นหน่อยนะตอนนี้ เราจะได้มองเห็นสัตว์ประหลาดยามค่ำคืนนะ ตรงนี้อีกสักจุดหนึ่งอะมันมืดไปหน่อยนะ แล้วก็ตรงนี้รอบๆบ้านนะ เราจะมาดูกันว่าผมจะรอดถึง 7 คืนหรือเปล่านะเกมนี้ เฮ้ยผมไม่เจออะไรเลยนะ เอ้ยนี่ไงพูดผึ่งก็เจอแล้วยิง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 เพื่อนเพื่อนขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาเร็วเร็วโอ้โหนี่ยิงยิงยิงตัวอะไรวะเนี่ย อืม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  โอ้พูดปุ๊บก็เจอปั๊บเลยอะมาแล้ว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 ผมไม่อยากเจอไม่อยากเจอโอ้ อยู่ที่สูงแล้วกันนะไม่ปลอดภัยยิงมัน โอ้โหมาเต็มเลยเว้ย คือปืนผมมันไม่แรงหรือยังไงวะ คือยิงแล้วไม่ตายเลยอะ มาไม่หยุดมาไม่หยุด มาไม่หยุดแล้วเหลือ2คนเนี่ยนะ พอแล้วอย่ามากันเยอะพี่กลัว หรือว่ามันต้องยิงใกล้ๆวะ ไหนดูสักหน่อยอะอ๋อ มันมี damage ขึ้นอยู่นะโอ้ damage ดอกละ5เมื่อไหร่มันจะโตอยู่วะเนี่ย อืมอืมยิง ยิงเข้าไปโอ้ยิงไม่โดนอะมันอยู่ใต้หลังคาโดนอยู่โดนอยู่ อืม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 โอ้ตายยากตายเย็นเหลือเกินนะปีศาจเกมนี้ ยิงยิงเข้าไปเออเออมันมุมนี้มุมนี้มุมนี้โดนไป1ตัว อย่ามาทางนี้สิอย่ามาทางนี้ ยิงมันเพื่อนยิงมันเพื่อน เราต้องรอดไปด้วยกันนะ เหลือเวลาเท่าไหร่โอเคเหลือวิเดียวแล้วนะ ปีศาจไปแล้ว ฮ่า คือผมต้องการปืนที่มันแรงกว่านี้ตอนนี้ไปวันที่3เริ่มแล้ว จะกินเนื้อก่อนนะ ตอนนี้ฉันกำลังกินเนื้อหมีปรุงสุกอยู่ ให้เพื่อนไป ตอนนี้ผมเอาชีวิตรอดมาได้3วันแล้วนะ เอาละเว้ย38วินาทีฮะ รีบเข้าบ้านรีบเข้าบ้าน จึ๊บ ฮัลโหลเพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอีกคนอยู่ไหน โอเคเพื่อนสร้างแคมป์ไฟด้านบนนะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่ไหน อย่าบอกเหลือผมคนเดียวนะ เหลือคนเดียวไม่ไหวนะ คืนที่4กำลังจะมาถึง โอเคเพื่อนยังอยู่โอ้ยใจชื้นขึ้นเยอะเลยฮะขอบใจนายมากนะเพื่อนที่ยังอยู่เคียงข้างกันนะ เพราะถ้าผมเล่นคนเดียวนี่ น่าจะสติแตกไปแล้ว เกมมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ ก็คือรอเวลาไปเรื่อยๆแล้วก็ผ่าน หรือว่าผมยังไม่เจอของดีเฉยๆอ้าวมาแล้วเว้ยพูดปุ๊บก็มาปั๊บเลยยิงยิงมันยิงมันยิงมันเอามันเพื่อน อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาบ้านฉัน โอ้โหหลายตัวหลายตัวนะเนี่ย คือผมอยู่บนบ้านนี่มันจะ ขึ้นมาไม่ได้ใช่ไหม เหลือ1 นาทีนะตอนนี้ เอาเลยเพื่อน เฮ้ยมันขย่มบ้านด้วย อย่าบอกว่ามันจะทำลายบ้านผมอะ เนี่ยมันเขย่าบ้านเราอะ เพื่อนอย่าไปยืนตรงใกล้สิ เผื่อเราจะโดนเขย่าบ้านแล้วก็ตกลงไปนะ ไอ้ปืนผมมันไม่แรงจริงๆเหรอวะ หรือว่ามันต้องยิงระยะประชิดแบบนี้เนี่ย ใส่หมดแม็ก ข้อดีของเกมนี้ก็คือกระสุนมันไม่จำกัดนะ เหลือเวลา17วินาที โอ้โหมาไม่หยุดเลยเว้ย รู้สึกว่าเกมมันจะโอ้โหตกใจเพื่อน แล้วก็นึกว่ามีสัตว์ประหลาดบินได้ เนี่ยมันเข้ามาในบ้านเลยอะ เรียบร้อย เนื้อกวางดิบเอาไปปรุงก่อนนะ ชึบ ตอนนี้ผมเป็นเนื้อกวางปรุงสุกแล้วนะ เอาชีวิตรอดกันต่ออะ กลางคืนมาละคืนที่สูง ขึ้นก่อนแล้ว รู้สึกไม่ปลอดภัยจริงๆอะ ฮัลโหลเพื่อน เพื่อนอยู่ไหน เพื่อนกลับมาหรือยัง โอเคเพื่อนเราอยู่แล้วนะคืนจะเริ่มในอีก5วินาทีนะฮะ รอบนี้เราอาจจะเจอของดีก็ได้นะ รอบที่ผ่านมามันอาจจะแบบว่าเขาอ่อนให้เรา โอเคเพื่อนยังอยู่นะ เรานึกว่า AFK ไปแล้ว เอาเวลาเอาชีวิตรอดยามค่ำคืน3นาทีเริ่ม มา เจอใครนี่ผมจะใส่ให้หมดแบ็คเลย แต่ผมก็ใส่หมดไปหลายมังแล้วไม่ตุยเลยนะ สัตว์ประหลาดมันอึดมากเลยอะ ยังไม่เจออะไรน่าสงสัยนะครับ โรเจอร์ทราบและเปลี่ยนตอนนี้สถานการณ์ปกติ เรายังไม่เจอภัยพิบัติ เรายังรอดพ้นจากการจู่โจมของสัตว์ประหลาดอยู่นะฮะตอนนี้ ผมก็ขอภาวนาให้มันเป็นแบบนี้ไปตลอด7วันเลยนะ ซึ่งในความเป็นจริงอาจจะไม่ใช่นะ เหลือเวลาอีก1นาที22นะ นี่ไงมาแล้วยิงเพื่อนยิงมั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 นยิงเป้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 งอันนี้เป็นสัตว์ประหลาดโอ้ยตกใจอะไรวะเนี่ยโอ้โหยิงยิงยิง ยิงมันก่อนยิงมันก่อนยิงมันก่อนรู้สึกว่าเป็นเอ้ยไม่ตัวไม่ตัวเพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยเราหน่อยเพื่อนช่วยเราหน่อย ตกใจตกใจตกใจมาไงวะเนี่ย ยิงยิงเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนเมดูซ่าเมดูซ่าเมดูซ่ายิงมัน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  โอ้โหมีสัตว์ประหลาดบินได้ด้วยแม่งเฮ้ยตกใจชิบหายเลยเมื่อกี้นี่มาแล้ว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 เพื่อนมาแล้วเพื่อนยิงมันยิงมัน อืมอืมอืมอย่าเข้ามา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 เอาตัวนี้ก่อน เอาตัวบินได้ก่อน โอ้ตกใจ ขนลุกเลย ยิงมัน ซอยมันซอยมันตายสักทีตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งไปไหน โอ้โหใจหายวาบเลยเมื่อกี้ เริ่มน่ากลัวแล้วนะ คือหลังๆนี่เอาเรื่องแล้วนะ มีตัวบินได้ด้วยไม่น่าเชื่อนะ วันที่4หรือ5ไม่รู้นะแต่ว่า สภาพอากาศวันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะน่าจะหนาวแน่เลย ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเจอกวางเจอกวาง ผมต้องการเนื้อนะวันนี้เนื้อผมหมดละ ค่ำคืนกำลังจะผ่านมา เอาขึ้นไม่ได้ เอาตกอีก ขึ้นแล้วจ้า ขึ้นแล้ว ฉันจะไม่อยู่ด้านล่างเด็ดขาดเพราะฉันไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้าง โอ้ยเพื่อนเพื่อนวิ่งมาแล้ว จะเริ่มในอีก10วินาที ไม่รู้ว่าเป็นค่ำคืนที่เท่าไหร่แล้วนะตอนนี้ มันเขียนว่า วันที่5/7นะตอนนี้ น่าจะอีก2คืนนะ รอบนี้ต้องระวังบนท้องฟ้าด้วยนะ มันมีตัวบินอะ เฮ้ยผมเจอนู่นมาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวโอ้โหโคตรน่ากลัวน่าจะเป็นบอสนะ ยิงมัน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 ยิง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 ปีศาจแมงมุมนะโอ้ยตอยมามาโอ้ดีโอ้ยโดนแล้ววะนี่ยิงมันยิงมันตกใจ เอาแล้วไงค่ำคืนแห่งความโหดร้าย1 นาที1 นาที ยิงมันก่อนเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนเมดูซ่าเมดูซ่าเมดูซ่าหลบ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 มันหลบมันหลบมัน ยิง เฮ้ยอย่าตามไปดิเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน เพื่อนเพื่อนเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน เมดูซ่าก่อนนะ ยิงมันยิงมันยิงมัน ขึ้นมาไม่ได้มั้ง ถ้าขึ้นมาได้นี่โคตรโกงเลยนะ โอเคเมดูซ่าตายแล้วนะ ที่เหลือก็ไม่เท่าไหร่นะ อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาไปไปหมดแม็กละ จังหวะนี้ต้องหมดแม็กยิง ยิงยิง ตายยากตายเย็นเหลือเกินตาย ตอนนี้เราอย่าเข้ามานะอย่ามาบ้านฉัน หมดแม็กไปเลย โดนโดน เปิดมันก็ยิงยากอยู่นะฮะ ใส่หมดใส่หมดจังหวะนี้ เอเลี่ยนน่ากลัว เรียบร้อย โอเคหมดแล้วนะ โอเครู้สึกโอ้ วันที่6อันนี้น่าจะเป็นคืนสุดท้ายแล้วนะ ไม่น่าเชื่อว่าผมจะเล่นมาถึงวันที่6เลยนะเอ้ามี ยิงยิงยิงอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามามีน้อย โตไม่น้อยดิ วิ่งเร็วซะด้วย หมดแม็กหมดแม็กเรียบร้อย มาอันนี้น่าจะเป็นคืนสุดท้ายแล้วนะ วันที่6/7 มา เราลุยมาถึงขนาดนี้แล้วเราจะต้องรอด ว่าแต่ว่าผมจะรอดไปจากป่านี้ยังไงเนี่ย ตอนแรกเรามาเฮลิคอปเตอร์ใช่ไหม หวังว่าขากลับมันจะมีอะไรมารับเราแบบนี้นะ ให้เดินออกจากป่านี่คงไม่ไหวนะฮะ เริ่มในอีก5 วินาที เดี๋ยวป๊อปเดี๋ยวป๊อปเดี๋ยวป๊อปขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา my friend เติมเนื้อไว้ก่อนนะ เราต้องเจอศึกหนักแน่คืนนี้3 นาทีเริ่ม มา อันนี้จะเป็นน่าจะคืนสุดท้ายแล้วนะผมเดานะ เฮ้ยโอ้มาแล้ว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 ยิงมันยิงมันยิงมันบอสแมงมุมบอสแมงมุม ดูท้องฟ้าไว้เมดูซ่ามาแน่ เมดูซ่ามาแน่เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน ไอ้ตัวนี้น่าจะตึงสุดในเกมแล้วฮะโอ้ยนี่ไงโอ้โหพูดไม่ขาดคำเอาเมดูซ่าเมดูซ่าเมดูซ่ายิงมันยิงเป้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 งมันเป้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 งเป้ง ตัวหรือยังตัวหรือยัง มาแล้วมาแล้วมันบินมาแล้วมันบินมาแล้วอ้า ตาย ตัวนี้ต่อละ ปีศาจแมงมุม ตามันน่ากลัวมากเลยอะ ยิงมัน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  ตอนนี้น่าจะเป็นบอสแมปแล้วล่ะ ผมว่าไม่มีตัวอะไรน่ากลัวเท่าตัวนี้ละโอเคตุย ที่เหลือก็36วินาทีนะ คือผมก็อยากจะไปเล่นกับมันข้างล่างนะแต่ว่าไม่น่าไหวนะคุณผู้ชม ตัวนี้ตัวนี้ หอยโอ้ยโอ้ยเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว ไอ้ อือแม่งเอ้ยโอ้ ตกใจตกใจตกใจ นี่มันพังบ้านว่ะโอ้มันพังบ้านเกือบตุยเมื่อกี้นี้ เกือบตุยเกือบตุย โอ้ประมาทไม่ได้เลย ห้าวิห้าวิห้าวิ ขนลุกเลยเมื่อกี้เนี้ยเจอมันตบอะ เลือดหายแป๊บเดียว20เปอร์หายไปเลยอะโอ้โหไม่น่าเชื่อมันจะทำแบบนี้ได้อะ ยิงมัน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  แสบเหลือเกินนะ โอ้เรียบร้อยครับคุณผู้ชม เรามาเจอดีตอนช่วงสุดท้ายเลยนะเกือบแล้วเมื่อกี้เนี้ย ดีนะมีสติรีบวิ่งขึ้นบันไดไม่งั้นตุยละ ดวงจันทร์กำลังลับขอบฟ้า พร้อมต้อนรับเช้าวันใหม่ ตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวลืมกินอาหาร ถ้ามาตุยวันที่7เพราะหิวตายนี่ฮาเลยนะ มา ยังไงสิ เราไปล่าเนื้อกวางก่อนแล้วกันนะ กวางจ๋ากวางจ๋า กวางขาวอยู่บนเขากวางขาวเรียบร้อยแต่อันนี้กวางขาวอยู่ในป่านะ ช่วงนี้กำลังฮิตเลยครับกวางขาวบนเขา กวางขาวอยู่บนเขา <laughs> ไม่แค่นี้ก็หาแล้ววะ อ้าว เฮ้ย ผมเอาชีวิตรอด 7 วันครบสำเร็จนะฮะรู้สึกว่าจะมีเฮลิคอปเตอร์มารับนะ ไปไปไปไม่รอช้า ไปเพื่อนเรารอดแล้วเรารอดแล้ว อย่างไรอ๋อเราต้องปีนขึ้นไปด้วย ปีนไปปีน ไม่น่าเชื่อว่าผมจะรอดได้สวยงามเข้าเกมอะขอบคุณมากเพื่อน ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆขอบคุณที่อยู่ร่วมกันมา 7 วัน 7 day to life โอเคครับผมรอด 7 วันนะสนุกมากเลยฮะ